ไงเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาคุณมาทดสอบว่าเคล็ดลับใน ติ๊กต๊อก นั้นจริงหรือหลอก น่าอร่อยจัง ไงว้าวไง งั้นเข้าเรื่องเลยนะ ยินดีต้อนรับสู่ ติ๊กต๊อก Hack กันเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยร้อนร้อน วันนี้ดูเหมือนเรื่องซวยๆจะตามจูลี่มาตั้งแต่เช้าเลย อย่าให้บอกนะ งั้นเอางี้ นับ3 2 1เรื่องซวยจะหล่นลงบนหัวเธอเต็มๆ เห็นไหมบอกแล้ว จูโอเคปะเนี่ย เฮ้ย เข้าครัวทีไรซวยจริงๆเลยไงยายบองทำหน้าซะก็วาฟเฟิลฉัน ได้เวลา ติ๊กต๊อก hack สเปรย์เตาวาฟเฟิลด้วยน้ำมันสเปรย์แล้วก็ใส่สกิตเติลฮะสกิตเติลเอาจริงเหรอ ใช่สกิตเติล ลองเลยดีมะ โอเค มาทำวาฟเฟิลกันเลย แค่ใส่สกิตเติลลงไป แล้วก็รออีกสักพัก ยุยแล้วใครจะล้างอ่ะแต่ก็ดูน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อของอร่อยเรายอมได้ อู้ งั้นลองชิมมา กินเลย อร่อยกว่าที่ฉันคิดอีกเลยนะเนี่ย ขอบคุณนะ ติ๊กต๊อกเชฟ แบบนี้อารมณ์ก็ดีท้องก็อิ่มสุดยอด life hack อะไรจะทำให้วันมาโรงเรียนของเราสนุกก็ขนมไง กินลูกอมดีกว่า อร่อยเธอดูนี่สิ ดูนี่นะ เขาใช้กาวแท่งที่รอบๆขอบปาก ทำไมอะสงสัยจัง อ๋อ เพื่อริมฝีปากดูบานขึ้นงั้นหรอ <laughs> บ้านะ ฉันว่าไม่จริงหรอก สวัสดีค่ะคุณครูดี เอาละจ้ะหนูๆได้เวลาเรียนแล้ว เก็บขนมลงไปให้หมดเลย จะบอกให้ถ้าครูน่ะไม่ทาลิปก่อนสอนจะสอนไม่ได้เชียว ดูสิ สวยจัง คิดออกแล้ว เอาละจะมาเริ่มคลาสเดี๋ยวนะ นี่ไงกาวแท่ง <laughs> แบบนี้ต้องแกล้งซะหน่อยแล้ว โอ้โอ ไปเลยคลานไปตรงนั้นเลย เอาจริงเหรอ แค่วางไว้ตรงนี้ เรียบร้อย <laughs> นี่ทุกคนตีเนียนเข้าไว้ ใช่ทำหน้าเฉยๆเข้าไว้ โอ้ งั้นไปก่อนนะบาย เอาล่ะทุกๆคนวันนี้เราจะต้องมาเรียนเรื่องเกสรดอกไม้ ครูดี ครูโอเคไหมคะ นี่มันควรเป็นแบบนี้หรือเปล่าอ่ะโอ้เดี๋ยวนะสาวๆอันนี้เครื่องสำอาง อูล่ะล่ะโอ้โห จูลี่กำลังเตรียมลุคใหม่จากติ๊กต๊อกด้วยกาวแท่ง ว้าวก็เหมือนกัน ฉันว่าฉันสวย โอเคสาวๆ ขยับหัวพร้อมกันนะ ไงจ๊ะสาวๆเอาใครก่อนดีเธอไหมพร้อมจะฉีดยาหรือยังไม่เจ็บหรอกถ้าเธอไม่ร้อง แม่ล้อเล่นล้อเล่นฉันแค่ล้อเล่นนะของจริงมันคือยาสมัยใหม่ที่เราอัดเม็ดไปเรียบร้อยแล้วแค่ฉีดแล้วก็เข้าปากไปเลยฉันขอก่อนค่ะอย่างที่บอกยาสมัยใหม่นะมีรสชาติเหมือนขนมเลยนะดูสิใครเอาก่อนนะแหมสาวๆตื่นเต้นจังอะ เอาล่ะได้ที่ละมาเลยมาเธอใช่ไหมที่ชื่อวาวงั้นลาโลกเอ้ยสนุกก่อนกันแล้วกันเอ้าอ้าปากใช่ไหมคะโอ้ รสส้มชื่นใจ นี่คุณหมอขอบ้างสิ ได้สิจ๊ะนี่กล้องเปื้อนหมดแล้วฮะ เธออีกแล้วเหรอคุณแม่บ้านเฮ้ยนี่คุณแม่บ้านมาทำบ้าอะไรในออฟฟิศของผมเนี่ย เฮ้ยให้ตายสิโรงพยาบาลนี้มีแต่คนเพี้ยนเรื่องไงนะ โทษทีค่ะ แต่ยานี่อร่อยชะมัดเลย ห้ามเอาอะไรที่เหนียวเหนอะหนะเลอะเทอะเข้ามาในห้องเรียนเด็ดขาดถ้าฉันเห็นแล้วจับได้ว่าใครเอามาพวกเธอทุกคนจะถูกไล่ออกเข้าใจไหม
Okay.
เข้าใจค่ะโอเคดีมากงั้นกลับมาที่หนังสือของเรากันเลย ฮะห้ามเอาสลามเข้าไปอะโรงเรียนนี้มีกฎเคร่งเกินไปละเฮ้ยแต่ว่าติ๊กต๊อกอาจจะช่วยเราได้ ใส่สลามเข้าไปในลูกโป่งและชะดา เราก็ได้สลาม baby ดูสิไม่เปื้อนสักนิดแถมสนุกด้วยอ่ะแบบนี้ต้องลองแล้ว เอ้าเอาลูกโป่งมาด้วยเหรอเย้ยกรวยก็มานี่กระเป๋าเธอเป็นโดเรมอนหรือไงเนี่ย แค่เทสลามลงไปใช่แบบนั้นแหละฉันชะดาดันดานอู้อีกอย่างนะใครจะไปถือลูกโป่งแบบนี้เฉยๆไม่เนียนต้องใส่ไว้ใต้เสื้อ โอ้ยหลังเจ็บจังเลยค่ะนั่นตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย ขอนั่งก่อนนะคะโอ้ยปวดหลังมากเลยทำไมโอเคโอเค โอ้ยโล่งจริงๆอะ เย้ยใหญ่นี่ นี่ฉันไปเห็นอะไรเข้าเนี่ย น่าสนุกมั้ง <laughs> เอาล่ะ <laughs> สนุกจังเลยอ่ะวู้ ใหญ่นั่นทำอะไรฮะนั่นมันสลามนี่นะโอ้โหฉันก็ว่าละ ลาก่อนนะจ๊ะสลามน้อย โอ้
What?
นี่เธอทำบ้าอะไรออกไปเลยนะได้ค่ะได้ค่ะแต่ขอเก็บน้องสลามก่อนนะคะ มันไม่ได้อะเธอนี่มันเด็กดื้อออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะก่อนที่จะเรียกผู้ปกครองมาพบเร็วๆเข้าทีก่อนที่ครูจะโกรธไปมากกว่านี้ นี่อากาศข้างบนเป็นไงอะจูลี่นี่เธอว่างขนาดแค่ครีมโอริโอมาตั้งเป็นหอคอยใช่หรอนี่เธอสร้างหอปีซ่าของอิตาลีอยู่หรือเปล่าอะ และเสร็จ ฮะ โอ้อันนี้เหมือนที่เธอทำเลย คิดออกแล้ว ทำไรอยู่เหรอ อ๋อว่างเกินน่ะสวยมะ ก็โออะแต่ฉันมีที่เด็ดกว่า สิ่งที่เราต้องการแค่ใช้หลอดแล้วก็คุกกี้มาร์ชเมลเป่าเลยว้าวนุ่มนุ่มนุ่ม ฮะฉันไม่ยอมหรอก โอเคเป่าเลย แต่จูลี่เธอทำไม่ได้หรอกเพราะว่าเธอน่ะไม่มีมาร์ชเมลโล่เกือบได้ นี่มัน ฝันร้ายชัดๆเลย โอ้โหจูลี่โถอุตส่าห์ต่อหอคอยวันหลังเอาใหม่กันแล้วกันนะกินให้อร่อยนะสาวๆว้าวโอริโอปาร์ตี้โอเคไปละ นี่พวกเธอหัวเราะเรื่องอะไรกันน่ะอ่ะรับ อร่อยอ่ะเธอรับ <laughs> เธอกากมากเดี๋ยวนะนี่พวกเธอดูนี่สิฉันว่ามันเจ๋งมากอะดูคนนี้สิเขาแค่ใส่ลูกอมลงไปในถังแล้วก็รอแป๊บนะมีน้ำสีพุ่งออกมาอย่างกับระเบิดอะเจ๋งสุดๆว้าวว้าวว้าวว่าแล้วก็ต้องทำเดี๋ยวนี้เลย แบบนี้คุณแม่บ้านจะต้องดีใจแง่แง่ ใส่โคลาลงไปพร้อมนะสาวๆแล้วก็ลูกอม
Nice.
<laughs> นี่ไงมาแล้วสู้ซ่าใหญ่ๆพวกเธอนี่มันจะดีแน่เหรอ เอาล่ะได้เวลาของพระเอกของเราพร้อมนะใส่ในถ้วยก่อนดีกว่ามันจะได้ไม่ระเบิดใส่หน้า ใส่เลย วิ่งเราสาวๆก่อนที่จะเปียกกันหมดอะ ยื้ยวาวฉันว่าที่ซ่อนของเธอนะไม่พ้นเส้นอันตรายเลยนะเนี่ย เอมี่เธอจะรอเซอร์ไพรส์คุณแม่บ้านเหรอ เทรซี่ช้าจังเลยเร็วเข้า คิดไปได้ซ่อนหลังต้นไม้นี่นะเธอเนี่ยจริงๆเลย <laughs> นี่พวกเธออยู่ๆมันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ กลิ่นอะไรแปลกๆแถวนี้อะ ฮะทั้งขยะนี่มีแต่ฟองเต็มไปหมดเลยอะไรกันน่ะ ฉันว่าถ้ามันไม่ระเบิดโรงเรียนกระจุยก็คงเป็นเอเลี่ยนแล้วล่ะ สาวๆครั้งนี้เธอได้เอวิชาเคมีไปเลยอะฮะอะไร <laughs> เย้ยมันระเบิดหนีแล้ว แม่เต็มๆหน้าเลยนะคะครูครูขาอย่าไปกอดพวกเด็กๆเลยนะว้าววิ่งเร็วเข้า เฮ้ยนี่มันอะไรกันน่ะกาแฟฉันน่ะ เธอทำเหรอมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะบอกได้คำเดียวว่าวิ่ง คนนี้ไม่ใช่ ไงจ๊ะนี่เธอฉันมีตั๋วหนังไปดูกันมะโอเคโอเค อะไรล่ะฮะโอ้ my god มิลเชคจิ๋วเหรอแม่น่ากินจังโอเค ไปกันเลย นี่เร็วเข้าสิ <laughs> หนังกำลังถึงฉากสยองเลยแล้วเอลซ่าก็ขนป๊อปคอร์นมาด้วยป๊อปคอร์นไซส์มินิภายในมีถุงแค่อันเดียวแล้วจะอิ่มเหรอเธอซื้อที่ไหนมาเนี่ยนี่เธอเอาจริงดิ ว้าวอะไรกันเนี่ยเอลซ่าเธอคิดผิดจริงๆที่เอาของจิ๋วมา
Wow.
ไม่เป็นไรนะมีอีกเยอะเลยแต่สำหรับฉันนะ <laughs> โหใหญ่ขนาดนี้ใครจะไปกินหมดหรือว่าหิวอาจจะกินได้ถึงสองโอ้โห ไม่นะอยากเข้าไปในนั้นนะ ก็บอกแล้วว่าอยากเข้าไปเฮ้ย นี่คุณกาดตกใจเปล่า <laughs> เฮ้ยฉันเบื่อพวกขี้กลัวนี่จริงๆเลย ได้เวลาจากกันแล้วขอบคุณที่รับชม ตอนใหม่จะมาทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนและ Subscribe แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน